หลังไหนสวยอะคุณ
อู้หลังนู้นสวยหลังนี้สวย
หลังนี้ก็สวยนะ
โอ้หลังนี้ก็สวยมีต้นไม้ด้วย
อ่า หลังนี้สวยนะอ่ะแวะดูหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาทำอะไรกันค่ะ
มาทำอะไรกันคะ
มาดูบ้านพอดีว่าจะหาบ้าน อยู่กับแฟน อ่า
ดีเลยค่ะ มาถูกแล้วค่ะ แนะนำเลยค่ะ หลังนี้นะ
อ่าโอเคแพงไหมฮะ
ไม่แพงเลยค่ะ บอกเลย อันนี้นะคะ มาใหม่ล่าสุดสไตล์นอร์ดิกผสม loft เลย มาพร้อมกับ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ
อ่ะขอชมข้างในหน่อย
ไปเลยค่ะ
เชิญด้านในเลยค่ะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ เป็นไงคะ
บ้านสวยมากเลยกี่ห้องนอนนะฮะกี่ห้องนอน
นี่เลย สามห้องนอน สามห้องน้ำค่ะ มุมนี้นะคะ โอ้โหเป็นมุมที่แบบว่าเด่นที่สุดของบ้านเลยค่ะ
อืม
นี่เลยค่ะ นั่งชิลได้แบบนี้ มีโซฟา ตรงนี้สามารถติดตั้งจอทีวี แอล อี ดี แบบบิ๊กๆได้เลยนะคะ
อืมพื้นก็สวยนะอันนี้วัสดุอะไรครับเนี่ย
โอ้โหของเรานะคะ พื้นอย่างดีเกรดพรีเมียมเลยค่ะ วัสดุทุกอย่างแบบครบครันเลย
อืม ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
สองล้านนิดๆค่ะ
อยู่ที่ไหนฮะเนี่ย location อะไร
ตรงนี้นะตรงสะพานบ้านค่ายค่ะ จากตรงนี้นะไปเซ็นทรัลเพียงแค่ไม่ถึง สิบ นาทีค่ะ ใกล้โรงเรียนนานาชาติ
อืมอืม
เอสไอ เอส บี รวมทางใกล้โรงเรียนบ้านค่ายใกล้วัดทุกอย่างครบตรงนี้เลยค่ะ
เซเว่นมีไหม
เซเว่นก็มีมีทั้งเซเว่นโลตัสบิ๊กซีมาครบเลย
เท่าไหร่นะอีกทีดิ
สองล้านต้นๆถ้าจองวันนี้ดอกเบี้ยตอนนี้พิเศษมากๆ
ดอกเบี้ย
เพราะเรามีโปรพิเศษของธอสให้จองนะตอนนี้แถมไปเลยอีกหลายรายการว้าวๆเลยค่ะ
อืมอืม คุณ ผมเอาหลังนี้ ไม่แพง ซื้อสด
จัดไปค่ะ
โอน โอเค
ไปค่ะ
เดี๋ยว
Two hours later.
โอนบ้านแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โหเร็วมากเลยไม่ถึงเดือนได้บ้านแล้ว
ใช่
ไหนขอดูเอกสารหน่อย
ตรงนี้เลยค่ะ
บริการเช็คเอกสารถูกต้องเปล่า ของปลอมมะเนี่ย ทำไมเร็วขนาดนี้
ครุฑแดงค่ะ
โอ้โหบริการคนนี้เยี่ยมยอดจริง
มีทะเบียนบ้านให้เรียบร้อยเลยนะคะ
เรามีบ้านแล้วไปมีความสุขกันดีกว่าแล้ว โอเค เนาะเปิดประตู เฝ้าดีๆนะ